ค่ะสำหรับการทอผ้าและการแต่งกายนะคะ สาเหตุที่เลือกศึกษาหัวข้อนี้ก็เพราะว่าการแต่งกายของชาวปกากยอนั้น มีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาการทอผ้าที่มีมาอย่างยาวนาน และในทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะใช้วัสดุจากธรรมชาติ และอีกทั้งยังเป็นภูมิปัญญาที่มีความสำคัญ เพราะว่าผู้ที่เป็นแม่หรือที่ชาวปกากยอเรียกว่าโมนั้นจะต้องทำเป็นค่ะ ขอเชิญสไลด์ต่อไปด้วยค่ะ ค่ะสำหรับโมเนี่ยจะต้องทอเสื้อผ้าให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งการแต่งกายของชาวปกากยอในแต่ละช่วงอายุเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน โดยเมื่อลูกเกิดมาเนี่ยโมก็จะต้องทอเสื้อผ้าให้กับเด็ก ซึ่งต้องทอให้เสร็จภายในหนึ่งวัน แล้วก็ก่อนที่จะนำไปสวมใส่ให้กับเด็กเนี่ยต้องนำไปสวมใส่ให้กับก้อนหินก่อนค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าเมื่อเด็กเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะได้มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งเหมือนดังก้อนหิน เมื่อเด็กโตขึ้นมาอีกเนี่ยชุดของเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะใส่เป็นโทนสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ ส่วนชุดของเด็กผู้หญิงเนี่ยจะสามารถใส่ได้แค่สีเดียวก็คือสีขาวค่ะ เพราะเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์และถือเป็นการรักษาสถานภาพของหญิงโสดโสดให้ชัดเจนค่ะ ซึ่งต้องใส่ชุดสีขาวไปจนกว่าจะแต่งงานค่ะ จึงจะสามารถเปลี่ยนมาใส่ชุดสีดำได้ค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนการทอผ้านะคะ ในทุกขั้นตอนเนี่ยล้วนทำมาจากทรัพยากรธรรมชาติค่ะ เริ่มจากนำฝ้ายเนี่ยมาปั่นให้เป็นเส้นฝ้าย แล้วนำไปย้อมสีธรรมชาติที่ได้จากลูกไม้ใบไม้ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่สามารถเก็บได้จากใกล้ตัวค่ะ ซึ่งสีเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นโทนสีน้ำเงิน เทาเข้มและม่วง ซึ่งสามารถนำทรัพยากรที่สามารถนำมาย้อมให้ได้สีนี้ก็คือใบห้อมค่ะ ซึ่งใบแก่เนี่ยจะให้สีน้ำเงิน ส่วนใบอ่อนจะให้สีเขียวค่ะ แล้วก็จะเป็นมะขามป้อม แล้วก็เปลือกทอกล็อกซูค่ะ ส่วนโทนสีน้ำตาลเข้ม แดง ส้ม ก็จะทรัพยากรที่นำมาย้อมเนี่ยก็คือจะเป็นลูกคำแสดแล้วก็เปลือกประดู่ค่ะ ซึ่งเปลือกประดู่ถ้าเป็นประดู่แดงเนี่ยจะให้สีชมพู ถ้าเป็นประดู่เหลืองเนี่ยจะให้สีส้มค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโทนสีเขียวค่ะ ซึ่งทรัพยากรที่นำมาย้อมก็คือใบเพกาค่ะ ซึ่งจะให้โทนจะให้สีเขียวอ่อน แล้วก็ไม้สาบเสือค่ะ ส่วนโทนสีเหลือง สีครีมก็คือจะเป็นขมิ้น แล้วก็ใบเกอเรอ แล้วก็เปลือกมะลิไม้ค่ะ ซึ่งนอกจากเปลือกมะลิไม้เนี่ยจะสามารถนำมาย้อมสีเหลืองได้แล้ว ถ้าต้มนานๆเนี่ยก็จะสามารถให้สีเขียวได้ด้วยเช่นกันค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการย้อมผ้านะคะ ก็ขอยกตัวอย่างจากโทนสีส้ม ซึ่งก็จะเป็นลูกคำแสดค่ะ ขั้นตอนก็คือเราจะนำลูกคำแสดเนี่ยไปต้มลงในน้ำเดือด แล้วก็จำนวนของลูกคำแสดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสีที่เราต้องการค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการสีเข้มเนี่ยเราก็ใส่ลูกคำแสดในปริมาณที่มาก แล้วก็นำฝ้ายลงไปต้มค่ะ เป็นเวลาสองชั่วโมง แล้วก็นำฝ้ายมาตากแดดเป็นเวลาสองวันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องทอผ้าที่เป็นการขึ้นเส้นยืนนะคะ ซึ่งจะเรียกเครื่องมือนี้ว่าทาบือค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับการสร้างลวดลายลายตาสีโล ลายแลลิโช แล้วก็ลายเนบุรีค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องกี่เอวนะคะ ซึ่งทุกส่วนประกอบเนี่ยจะทำมาจากทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็จะทำขึ้นเองค่ะ อย่างเช่นไม้เล็กๆเนี่ยจะเป็นทำจากทำจากไผ่ค่ะ ส่วนไม้ที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นหน่อทับแห้งเนี่ยจะทำมาจากไม้ที่ตายแล้ว แล้วผู้ชายเนี่ยก็จะเอามาแปลงให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ การทอผ้าเนี่ยก็จะมีความเชื่ออยู่มากค่ะ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมต่อธรรมชาติ และก็ความละเอียดอ่อน ก็ขอยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงที่มีประจำเดือน หรือว่ามีครรภ์ หรือว่ามีที่บ้านป่วยเนี่ยห้ามย้อมผ้าหรือยุ่งเกี่ยวกับการทอผ้า เพราะว่าจะทำให้ผ้านั้นเนี่ยออกมาสีเนี่ยไม่ติด แล้วก็ผ้าออกมาทอไม่สวยค่ะ ซึ่งจากการความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเตือนตัวเองว่าไม่ไม่ให้ทำงานหักโหมจนเกินไปค่ะ ค่ะสำหรับกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาที่มีมาอย่างยาวนาน และในทุกขั้นตอนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ซึ่งต้องอาศัยความใส่ใจของผู้ทำ รวมถึงในทุกขั้นตอนเนี่ยจะทำมาจากทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่น สีที่ย้อมจากธรรมชาติ ซึ่งนอกจากจะให้สุขภาพที่ดีต่อผู้ทำแล้ว ผู้ซื้อก็ยังได้ของดีไปใช้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นาตีเพาเวอร์พอยต์จอขาว
สวัสดีค่ะ สไลด์ที่เอ่อสาเหตุที่เราเลือกศึกษาในหัวข้อบ้านแบบดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเข้าไปที่หมู่บ้านสบลานเนี่ย เราก็เห็นบ้านลักษณะนี้อยู่แค่เพียงหลังเดียว แล้วเราก็เห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆ ทั้งในเรื่องของรูปทรงแล้วก็วัสดุที่นำมาใช้ค่ะ เราจึงรู้สึกสนใจค่ะ แล้วก็จากการที่เราได้ศึกษาเนี่ย เราก็พบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านดั้งเดิมที่เหลืออยู่แค่เพียงหลังเดียวในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งบ้านหลังซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงการพึ่งพิงธรรมชาติ แล้วก็ความเฉลียวฉลาดของชาวปกากยอ ที่ออกในการออกแบบบ้านให้สอดคล้องตามสภาพธรรมชาติ
โอเคโอเค
แล้วก็ความเป็นอยู่ของตนเองค่ะ เปลี่ยนสไลด์ด้วยค่ะ จากภาพที่หนึ่งนะคะ เราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าหลังคาบ้านเนี่ยก็จะยาวลงมาปกคลุมถึงบริเวณตัวบ้าน เพื่อช่วยป้องกันลมแล้วก็ฝนค่ะ นอกจากนี้ในภาพที่หนึ่งนะคะ เราก็ยังสามารถสังเกตเห็นได้อีกค่ะว่าผนังบ้านเนี่ยก็จะเอียงออกทำมุมบ้านกับบริเวณพื้นบ้านนะคะ ซึ่งการออกแบบแบบนี้เนี่ยทำให้ชั้นวางของที่ยื่นออกมานะคะ ในภาพที่สองนะคะ ไม่เกะกะขวางทางเราค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะถือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะ
ไมค์หอนครับ
คือไม่ต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น แต่ก็สามารถมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ส่วนในภาพที่สามนะคะ เราก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยยกพื้นค่ะ มีใต้ถุน ซึ่งเราจะเอาไว้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เก็บเครื่องมือในการทำไร่ทำนาค่ะ ส่วนบันไดบ้านของชาวปกากยอนะคะ ก็จะต้องเป็นเลขคี่ ก็คือ สาม ห้า หรือ เจ็ด ค่ะ ส่วนประตูบ้านจะต้องอยู่ทางด้านขวาเท่านั้นตามความเชื่อค่ะ และสุดท้ายในบ้านทุกๆหลังนั้นก็จะต้องมีแม่เตาไฟ ซึ่งแม่เตาไฟนั้นถือได้ว่าเป็นหัวใจของบ้านค่ะ บ้านดั้งเดิมทั้งหลังนะคะ ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ เรียกได้ว่าถ้าหากว่าบ้านพัง หรือว่าย้ายบ้าน บ้านทั้งหลังก็สามารถสลายตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยไม่หลงเหลือขยะหรือสิ่งแปลกปลอมไว้ให้กับโลกของเราค่ะ โดยวัสดุที่นำมาใช้นะคะ จะมีสามอย่างด้วยกันค่ะ เริ่มจากอย่างแรกก็คือไผ่ค่ะ ซึ่งถือเป็นวัสดุหลักนะคะ เราจะใช้ไผ่ซางในการทำพื้นค่ะ แล้วก็ไผ่ข้าวหลามในการทำผนัง เพราะว่ามีความเบาแล้วก็ยาวกว่าค่ะ โดยเวลาที่ชาวปกากยอจะไปเอาไผ่มาใช้นะคะ พวกเขาจะตัดมาเพียง สองถึงสาม ลำจากหนึ่งกอเท่านั้น และภายในหนึ่งปีทั้งหมู่บ้านรวมกันแล้วจะสร้างบ้านไม่เกินสามหลังค่ะ และก่อนที่จะสร้างบ้าน พวกเขาต้องมาพูดคุยกันก่อน ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ทำให้ไผ่ในหมู่บ้านศพลานนั้นไม่เคยหมดไปค่ะ เพราะพวกเขาใช้เท่าที่จำเป็นและรู้ถึงคุณค่าค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือใบกอ ใบหวาย แล้วก็ใบตองตึงค่ะ
ไมค์โคตรหอนเลยวะทำไงวะ
ซึ่งจะนำมาทำหลังคาบ้านนะคะ ที่เลือกสามใบนี้เพราะว่ามีความคงทนค่ะ เวลาโดนน้ำฝนเนี่ยก็จะไม่งอค่ะ และยิ่งโดนควันที่มาจากแม่เตาไฟภายในบ้านนะคะ ก็จะยืดอายุการใช้งานขึ้นเป็นสองปีค่ะ ซึ่งเวลาที่ไปเก็บใบไม้มาทำหลังคาเนี่ยนะคะ เขาก็จะเลือกเก็บแต่ใบไม้แห้งเท่านั้นค่ะ จึงเท่ากับว่าเขาไม่ได้ทำลายต้นไม้แล้วก็ป่าค่ะ ส่วนส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือต้นไม้ใหญ่ที่นำมาทำเป็นเสาบ้านค่ะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะนิยมใช้ไม้สักแล้วก็ไม้ประดู่ค่ะ แต่ก็มีไม้บางอย่างที่ห้ามใช้ เช่นไม้แฝง หรือว่าไม้ที่เป็นรากเดียวแต่ว่าแตกออกมาเป็นสองลำต้น เพราะว่าเชื่อว่ามีผีสาวสถิตอยู่ หรือว่าไม้ที่มีเถาวัลย์พันอยู่ เพราะว่าเชื่อว่าจะทำให้งูเลื้อยเข้ามาในบ้านนะคะ ส่วนเวลาที่จะไปเอาต้นไม้มาใช้เนี่ย พวกเขาก็จะเลือกแต่ต้นไม้ที่ตายแล้วค่ะ เพราะว่าพวกเขามีความเชื่อว่าไม่ควรจะไปตัดต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ควรจะปล่อยให้มันเจริญเติบโตต่อไปค่ะ
ค่ะ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของข้อห้ามและก็ความเชื่อในบ้านแบบดั้งเดิมของชาวปกากยอค่ะ โดยความเชื่อเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อธรรมดา แต่ว่าเปรียบเสมือนกลอุบายในการช่วยรักษาอายุการยืดอายุการใช้งานของบ้านของชาวปกากยอด้วยค่ะ โดยขอยกตัวอย่างเรื่องความเชื่อของการห้ามถีบประตูหรือว่าหน้าต่าง เอ้ยขออภัยค่ะ บันไดหรือว่าประตูบ้านของชาวปกากยอ เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะคอยคุ้มครองพวกเขาให้อยู่ดีมีสุขให้ปลอดภัยจากสิ่งข้างนอก ก็เลยต้องทำดีกลับตอบแทนกับประตูแล้วก็บันไดบ้านค่ะ หากมองในอีกแง่มุมก็คือเป็นการที่จะยืดอายุการใช้งานของสิ่งเหล่านี้ด้วยค่ะ ค่ะ ในส่วนของประเพณีแล้วก็พิธีกรรมนะคะ ขอมีประเพณีทั้งหมด สี่ พิธีกรรมหลักๆเกี่ยวกับบ้านแบบโบราณก็คือจะมีประเพณีแต่งงาน การไหว้ผีบ้าน การไหว้ผีเรือน แล้วก็การไหว้ผีปู่ย่าค่ะ ขอยกตัวอย่างในเรื่องของการแต่งงานก็คือฝ่ายชายจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของฝ่ายหญิง
อะไรนะเรียกออมอีกรอบใช่ไหมโอเค
และถือว่าบ้านหลังนั้นเป็นทรัพย์สมบัติของฝ่ายหญิงค่ะ ถ้าหากฝ่ายหญิงเสียชีวิตลง ฝ่ายชายก็ต้องเผาบ้านทิ้ง และหากขึ้นบ้านใหม่ ก็จะต้องนำน้ำและข้าวยกขึ้นไปก่อน เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่จะนำความสุขและความร่มเย็นมาให้ค่ะ ในเรื่องของแม่เตาไฟเหมือนที่เพื่อนได้พูดไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของแม่เตาไฟก็คือจะมีเรื่องของชั้นวางของด้านบนที่จะเรียกว่าแซกี้โคค่ะ และชั้นวางสองชั้นวางของชั้นที่สองที่ถือว่าเป็นชั้นวางของที่จะสามารถนำอาหารหรือสมุนไพรไปวางเพื่อที่จะให้โดนความร้อนจากเตาไฟข้างล่างค่ะ อย่างเรียกว่าอูโขนะคะ และอย่างที่สามก็คือพระคว้าหรือว่าเสาแนวนอนค่ะ และอย่างที่สี่ก็คือสกีเตอร์ที่เป็นเสาแนวตั้ง และสิ่งที่สำคัญมากในแม่เตาไฟก็คือขี้เถ้าและควันค่ะ เหมือนที่เพื่อนได้กล่าวไปแล้วว่าก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไกลเนี่ย เขาก็จะต้องใช้เท้าเหยียบขี้เถ้าเพื่อบอกกล่าวแก่บรรพบุรุษให้คุ้มครองตน แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่สำคัญก็คือหินก้อนเส้าหรือว่าในภาษาปกากยอเรียกว่าหินลือชอค่ะ เป็นก้อนหินที่นำมาจากแม่น้ำสามก้อนเป็นตัวแทนของยายพ่อและแม่ค่ะ